คุยถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ ผมอยากจะพูดถึงคนคนนี้ นะ ในฐานะที่เป็นนะเป็นคนเก่า นะเป็นคนเก่านะพูดถึงคนนี้เพราะว่าคนนี้เนี่ย เคยอยู่กับหลวงพ่อคูณเคยสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณฮะ นะถ้าคนสมัยรุ่นเก่าจะรู้จักกันดีในนามกู้ลายไทยนะกู้ลายไทยเฮียกู้ฮะนะมาดูฮะนะนี่คือกู้ลายไทยฮะนะกู้ลายไทยนะครับนะเฮียกู้ลายไทยนะครับกู้ลายไทย นะเขาบอกว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเฮียกู้ลายไทยฮะปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองจากเซียนพระนักสร้างพระชื่อดังฮะ นะมาทำงานที่ตัวเองรักเปิดโรงงานปั๊มพระ เนื้อผงน้ำมันโบราณเต็มสูตร ด้วยประสบการณ์นะครับที่ได้ศึกษาและสั่งสมมา กับความรักและความศรัทธาที่มีต่อพระเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่นับถือและเลื่อมใสศรัทธา เฮียกู้เนี่ยผ่านชีวิตมามากมายจากคนที่ร่ำรวยระดับเศรษฐีท่องเที่ยวราตรีใช้ชีวิตสนุกสนานทุกวันนี้นะสมถะเรียบง่ายนั่งทำงานที่ตัวเองรักพัฒนางานตลอดเพื่อให้มีคุณภาพ การปั๊มพระเนื้อผงน้ำมันเต็มสูตร เลยหาตัวจับระดับเฮียกู้ลายไทยยาก พระเนื้อนี้นอกจากส่วนผสมหลักที่สำคัญหลายอย่างแล้วที่ขาดไม่ได้คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณว่านมงคลและแร่ทนสิทธิ์ผงเก่าพระเครื่องเก่าที่แตกหักมากมายที่ขาดไม่ได้มวลสารครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณ วันก่อนนะครับเฮียกู้ลายไทยได้เปิดใจกับทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Kampeenews บอกนะครับ บอกว่าผมเต็มที่กับงานทุกงานที่ได้รับมอบหมายให้จัดทำที่ผ่านมามีการปั๊มพระปิดตาไปแล้วหลายรุ่นแต่พระขุนแผนยังไม่เคยทำอยากจะฝากฝีมือไว้กับรุ่นนี้ พระขุนแผนมหาพูดพายทองคำหลวงพ่อรวยอัครสาโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง ผมรู้สึกดีใจที่ได้ปั๊มงานท่าน จะทำให้สุดฝีมือ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จะจัดใส่ไว้เต็มส่องกล้องจะเห็นชัดเจนทุกองค์ งานปั๊มเนื้อผงน้ำมันโบราณเต็มสูตรที่ไหนก็คุยกันได้แต่ผมไม่คุยให้ดูผลงานกันเอาเอง รุ่นนี้เห็นแล้วแค่เปิดจองไม่นานยอดเต็ม เชื่อในอนาคตนักสะสมจะถามหากันแน่นอนเสน่ห์ของเนื้อผงน้ำมันนะที่ผมทำยิ่งแห้งยิ่งนานยิ่งขึ้นกล้องขนาดมองด้วยตาเปล่ายังชอบ เฮียกู้ลายไทยบอกนะครับนี่ฮะนะเฮียกู้ลายไทยนะครับกู้ลายไทยนะชั่วโมงนี้การทำวัตถุมงคลนะเฮียกู้ลายไทยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนะและวัตถุมงคลที่เฮียกู้ทำเนี่ยผมบอกนะครับว่านะมวลสารเขาเนี่ยสวยนะจัดจ้านมากนะจัดจ้านมากเพราะว่าเขาพร้อมที่จะใส่พร้อมที่จะทำนะครับนี่อย่างเนี่ยฮะ อันนี้เป็นของหลวงพ่อ รวยมาบตาพุธนะ เนี่ยครับนะสวยมากนะครับถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยบางคนบอกเรียบง่าย นะเรียบง่ายแต่ว่าแฝงไว้ด้วยพลังงานนะถ้าส่องเข้าไปจะเห็นมวลสารโอ้โห นะจัดจ้านมากเนี่ยครับ นะอันนี้เป็นเนื้อ นะเนื้อเจ้าน้ำเงินเทวกัญญาฮะ เจ้าน้ำเงินเทวกัญญา นะแล้วนี่คือเนื้อฟ้าเธอคอยบูชาครูฮะ นะแล้วนี่คือเนื้อนะเนื้อเขียวนะเอราปทะมหาลาภนะครับนี่ฮะแล้วนี่คือเนื้อเหลืองอุไรวันจันทราภาฮะนี่ครับ นะแล้วนี่คือเนื้อ <coughs> เนื้อขมิ้นทองโอปอโภคทรัพย์ฮะ นะนี่นะวัตถุมงคลรุ่นนี้ แบบลุ้นยอดเต็มในเวลาอันรวดเร็วฮะ <coughs> เปิดไปแป๊บเดียวยอดเต็มเลยรุ่นนี้นะครับพอเขาสร้างน้อยแค่50นะแค่50นะ50ลังเองนะครับนะยอดก็เลยเต็มนะครับนะ50หรือ70เนี่ยผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะ70นะน่าจะ70นะครับ นะแต่ว่าน้อยอ่ะนะ70เนี่ยถือว่าน้อยมากนะฮะน้อยมาก นะเขาบอกอย่างนี้ <coughs> นะเขาบอกอย่างนี้นะขอโทษนะมันมีอาการแสบคอเล็กๆนะต้องขอโทษแฟนรายการด้วยนะครับนะเขาบอกว่าสวยเนียบเฉียบขาดดูเรียบลึกเล้าใจเป็นครั้งแรกรุ่นแรกเกจิดังระยองฮะนะพระขุนแผนเนื้อผงน้ำมันโบราณเต็มสูตรพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำหลวงพ่อรวยอัครสาโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองศิษย์สืบสายพุทธคมหลวงปู่หินวัดหนองสนม รุ่นนี้มีดีแน่นอนนักสะสมมั่นใจเต็มร้อยเพียงแค่เปิดจองไม่นานยอดเต็มจำนวนอย่างรวดเร็วของออกมั่นใจตั๋วไหลยาวมวลสารที่ผสมไม่ต้องอธิบายกันเยอะสายนี้นักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมั่นใจศักดิ์ศรีเนื้อผงน้ำมันสูตรโบราณรุ่นแรกจัดหนักจัดเต็ม เนื้อเน้น เนื้อหามวลสารลงกล้องต้องกระแทกตา พระขุนแผนมหาพูดพายทองคำเริ่มทยอยเนื้อจริงออกมาให้ได้ยนโฉม ประโยชน์ในการตัดสินใจของนักสะสม รับประกันความผิดหวัง ถ่ายภาพดิบๆไม่ได้แต่งให้ชมกันแล้วนะครับ เนื้อยังแห้งไม่สนิทมวลสารศักดิ์สิทธิ์เด่นชัด ขนาดยังไม่ลงกล้องบอกเลย พระขุนแผน มหาพูดพายทองคำรายการลุ้นเนื้อก่อนเข้าสตูดิโอถ่ายให้ดูอีกรอบ นะนี่คือนะพระ นะหากอยากรวยดังชื่อหลวงพ่อรวยศิษย์หลายคนโชคช่วยกลายเป็นเศรษฐีเมืองระยองไปบ้างแล้วนะครับ อย่ามองข้ามเนื้อผงน้ำมันสูตรโบราณรุ่นแรก พระขุนแผนมหาพูดพายทองคำจำชื่อนี้ไว้ นะให้ดีมีอนาคตสดใสมั่นใจอย่างนั้นชัวร์ครับ นะของออกตั๋วไหลแน่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะท่านเห็นกันแล้วนะ เห็นกันแล้วนะครับ สวยนะครับ สวยเรียบนะสวยเรียบนะครับนะท่านจะดูนะหน้าขุนแผนนะขุนแผนที่ทำเนี่ยนะในปัจจุบันมีขุนแผนออกมาหลายรุ่นนะครับ มันจะมีนะมันจะมีหลายหลายอย่างแล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบแบบสวยเรียบ บางคนชอบแบบสวยเลอะนะสวยเลอะกับสวยเรียบ สวยเลอะก็คือนะอาจจะมีอะไรค่อนข้างมากมายนะครับ มีเนื้อแบบคล้ายๆ เหมือนดูแล้วมันโอ้โหอะไรนะใส่ไปเต็มไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยนะ จะเป็นอย่างนั้นบางคนชอบนะ แต่บางคนก็ชอบแบบเรียบๆง่ายๆนะเห็นแล้วสบายตา นะอย่างที่ถามกันอยู่เรื่อยผมใส่รุ่นไหนอย่างเงี้ยนะนี่พระขุนแผนพายกุมารกัญญา อันนี้สวยเรียบ นะท่านจะเห็นนะแบบนี้เขาเรียกว่าสวยเรียบนะสวยเรียบง่ายนะครับนะขาวฟ้านะเรียบง่ายไม่ได้สวยเลอะคือไม่เต็มไปหมดนะฮะถ้าเต็มไปหมดเนี่ยนะเต็มก็จะมีความที่หลายคนอาจจะชอบลักษณะนั้นนะบางคนก็อาจจะชอบในลักษณะนี้ นั้นก็แล้วแต่ใครชอบนะครับพระขุนแผนเนี่ยเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ ความชอบของแต่ละคนไม่ได้ นะพระขุนแผนตอนนี้นะครับ ผมว่านะน้องๆท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นะน้องๆท้าวเวสนะครับ ตอนเนี้ยนะหลายรุ่นนี่ทยอยกันออกมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็ดูนะครับนะเป็นฤดูของท้าวเวสกับฤดูของพระขุนแผนนะเดี๋ยวก็รู้นะครับนะเดี๋ยวก็รู้นะว่านะจะเป็นเช่นไร แต่ผมบอกว่า ต่างประเทศเขามองกันอยู่นะครับนะในต่างประเทศผมว่า เขาเคยปันใจให้กับพระขุนแผน แต่เขาอาจจะเผื่อใจให้ท้าวเวสนะในปัจจุบันก็ได้ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะมาแรงมากนะมาแรงมาก แต่ยังไงก็เผื่อกันไว้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ยังไงอย่าทิ้งพระขุนแผน เพราะพระขุนแผนเป็นพระสากลนะฮะ นะพระขุนแผนเป็นพระสากลที่ชาวต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นหาสะสมด้วย อันเนี้ย จะทำให้พระมีราคา นะเล่นหาได้นะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับนะจากราคาเดิมเนี่ยอย่างถ้าเป็นนะถ้าเป็นงานทั่วไปเราจะเห็นนะผมก็เอามาพูดให้ท่านฟังตลอดนะครับสำหรับคนที่เล่นพระใหม่อ่ะพระใหม่มีอยู่แค่2ช่วงนะ2ช่วงนะครับที่ราคามันพีคเนี่ย1ก็คือช่วงเปิดจอง2ก็คือช่วงหลังเสกนะนอกนั้นก็ไปวัดกันเองนะไปวัดกันเองว่ารุ่นไหนจะยืนระยะบ้างนะครับหลังเสกแล้วเนี่ยบางรุ่นยืนระยะได้แค่อาทิตย์เดียวไปแล้วนะครับบางรุ่นก็ได้2อาทิตย์3อาทิตย์แต่พระใหม่นะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะฮะไม่มีใครยืนระยะแบบเป็น6เดือนเป็นปีนะครับท่านไปดูเถอะไม่มีรุ่นไหนยืนระยะแบบขายกันแบบโอ้โหนะ3เดือนยังขายกันอยู่เลย3เดือนกระแสยังแรงกันอยู่เลยไม่มีหรอกครับนะไม่มีหรอกนะส่วนใหญ่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะขายกันแล้วก็ถึงบอกว่าถ้าพระใหม่เนี่ยใครได้มาครอบครองก่อนนะมีโอกาสขายก่อนก็มีโอกาสได้บางคนได้ทีหลังอย่างเขาขายไป3วัน5วันแล้วคนนี้ค่อยได้เนี่ยนั้นการขายเนี่ยมันก็จะช้ากว่าเขาเพราะว่าการขายในปัจจุบันมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนฮะ นะเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์พระนะครับ ศูนย์พระเนี่ยเวลาเขาไปส่งพระนะเขาไปส่งพระเนี่ยนะไปส่งตามศูนย์ตามศูนย์นะครับพอพระออกหลังเสกเขาไปส่งตามศูนย์ตามศูนย์เนี่ยลูกค้ายังไม่รู้กันเลย ลูกค้ายังไม่รู้ลูกค้ายังโทรถามอยู่เลยของมายังของมายังของมายังแค่นั้นน่ะไม่รู้กันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย พอของออกปังรู้กันหมดแล้วครับนะรู้กันหมดแล้วโอ้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นต้องรีบเอาต้องอะไรเลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันเร็วมากนะการแข่งขันมันสูงกว่าเมื่อก่อน นั้นนะถ้าใครได้เร็วนะเมื่อก่อนการขายพอได้เร็วก็ขายช้าอยู่เหมือนเดิมอ่ะเพราะมันขายหน้าร้านไงนะพอได้ไปก็ไปตั้งขายฝากเขาจะมาซื้อเขาจะเดินมาซื้อจะมาเที่ยวมาซื้อมันก็ขายช้าแต่เดี๋ยวนี้มันขายออนไลน์นั้นคนได้ก่อนก็โพสต์ก่อนได้ก่อนโพสต์ก่อนขายก่อนโอกาสก็มีมากกว่าชาวบ้านเขานะชาวบ้านก็ฝ่ายจะมาโพสต์ไอ้นี่ได้ปุ๊บโพสต์ปั๊บมาแล้วของมาแล้วเอาไหมนะ2รุ่นเท่านู้นเท่านี้3รุ่นเท่านู้นเท่านี้4รุ่นเท่านู้นนะได้แล้วฮะนะขายได้ก่อนนั้นเนี่ยพระใหม่มีระยะอยู่นะครับถ้าท่านเข้ามาเล่นพระใหม่ผมบอกว่าท่านจะเล่นแบบไหนนะเล่นแบบนะเอาพุทธคุณนะลุ้น2ลุ้นพอถ้าท่านเล่นแบบเอาไว้ขายนะเอาไว้ทำธุรกิจท่านต้องเลือกต้องเล็งนะว่าทีมไหนสร้างนะเกจิองค์ไหนระยะเป็นยังไงไอ้รุ่นเก่าๆมาเนี่ยนะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือเปล่านะไอ้รุ่นที่เคยสร้างท่านติ๊กไว้หน่อยนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้เจ้านี้สร้างรุ่นนี้เจ้านี้สร้างรุ่นนี้เจ้านี้สร้างไอ้สองเจ้านี้นะสร้างมานี่แป๊กอยู่เลยเนี่ยยังอยู่หลังบ้านอยู่เป็นร้อยนั้นก็ติ๊กไว้ส่วนอันไหนที่นะ นะลื่นไหลดีไอ้หมอนี่สร้างลื่นไหลดีเอาไว้ก่อนนะออกมาต้องเอาเพราะว่านะสร้างแล้วลื่นไหลดีก็ดูครับนะท่านก็ดูเอานะฮะนั้นพระใหม่ผมบอกแล้วนะครับพระใหม่ นะงูแลบลิ้นนะพระใหม่เนี่ยงูแลบลิ้นนะเร็วมากนะเร็วมากนะขึ้นไวลงไวนะบางทีลงนะขึ้นบันไดลงลิฟต์ นะบางรุ่นเนี่ยนะขึ้นบันไดนะช้าพอจะขึ้นแต่เวลาลงเนี่ยนะมันพรวดลงเลยนะครับขึ้นบันไดลงลิฟต์นะหลายรุ่นเป็นอย่างนั้นท่านไปดู นะบางรุ่นไม่ขึ้นด้วยนะลงลิฟต์เลยนะยังไม่ทันขึ้นบันไดเลยลงซะแล้วนะมันก็มีฮะนั้นท่านก็ดูเอาเองนะครับในปัจจุบันจะเล่นพระใหม่ผมบอกว่าถ้าไม่ตกกระแสท่านมาติดตามรายการผมท่านจะรู้นะครับผมจะมาจับกระแสให้ท่านว่าเกจิตอนนี้มีความเคลื่อนไหวมีองค์ไหนบ้างนะครับ วัตถุมงคลมีอะไรออกมาบ้างในปัจจุบันท่านก็ไปเล่นตามแต่ว่าไม่จำเป็นต้องตามผมทั้งหมด นะผมเป็นเพียงไกด์เป็นตัวนำให้ท่านเอาไว้พิจารณาอะไรที่นะอะไรที่สนใจเช่าโดนใจท่านเช่าแต่ถ้าไม่โดนใจท่านท่านไม่สนใจอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งนั้นผมเหมือนตำราเล่มหนึ่งซึ่งท่านเอามาเก็บข้อมูลเอามาดูสถิติเอาเกจิองค์นี้รุ่นนี้รุ่นนี้พิมพ์นี้นะพิมพ์นี้เคยขายได้พิมพ์นี้เคยขายได้พิมพ์นี้ขายไม่ได้ท่านก็เอามาดูดูดูแล้วท่านก็มานะสำหรับที่จะไปเล่นหาและสะสมแต่ถ้าท่านเป็นคนขายแล้วท่านต้องถามลูกค้าท่านก่อนนะลูกค้าท่านมีคนไหนบ้างนะอย่างนะรุ่นนี้ออกมาหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองพิมพ์นี้ออกมาแล้วจะเอาไหมนะเอาไหมถ้าเอาเดี๋ยวผมจะตัดไว้ให้นะเอาหนึ่งลังเอาตัดเรารอดตัว นะเรารอดตัวแล้วลูกค้าตัดแล้วลูกค้าเอาแล้วไม่ใช่ว่านะไม่มีลูกค้าหรอกนะเอามาก่อนนะสนิทกับเขาเอามาเลย5 ลังแหมมั่นใจมากเอามา5 ลัง นะลังเท่าไหร่ลังเขาบวกแล้วนะตอนแรก 20,000 นี่เขาบวกมา 25,000 เอามา5 ลังปรากฏว่าพอหลังเสก5 ลังเนี่ยนะลงลิฟต์มาเรียบร้อยแล้วครับนะเอาไปเก็บไว้หลังบ้านเต็มไปหมดเลย5 ลังกองนิ่งเลยอะนะไม่ออกเลยฮะไอเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับนะต้องดูคุณต้องมีลูกค้าก่อน5 ลังก็ไปถามลูกค้าก่อนเอาไหมนะลูกค้าบอกว่าโอ้โหเอาสิเอามาทัก3 ลังก่อนนะ5 ลังไม่เอาเอา3 ลังก่อนเราก็บอกกับทางหัวสายบอกว่าเอาแค่3 ลังพอไม่ต้องเอา5 ลังเอาแค่3 ลัง เพราะว่านะมีลูกค้าแค่นี้เอาแค่3 ลังรอดตัว นะรอดตัวนะครับ3 ลังก็รอดตัวแล้วลูกค้าเอาไปแล้วนะครับเนี่ยฮะเราต้องมีครับนะต้องมีลูกค้านั้นบางคนบอกว่าติดดอยติดดอยนะดูสิเล่นมีแต่เสียมีแต่เสียก็คุณเล่นไม่เป็น นะคุณเล่นกับเขาไม่เป็นคุณก็เสียสินะเล่นแล้วไปเก็บไว้เต็มไปหมดน่ะนะเต็มบ้านผมบอกว่าทุกที่มันมีหมด นะใครเปิดร้านบอกตรงๆไม่มีใครขายเกลี้ยงหรอกนะคุณแดงเอกคัมภีร์ท่านรู้ไหมนะนี่ขนกลับไปบ้านนอกบานเลยนะขนเอากลับไปไว้ที่บ้านนอกเนี่ยไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ต้องเอารถ10 ล้อมาขนกันนะ นั่นน่ะกี่ปีอ่ะมันสะสมกันไปเรื่อยอ่ะนะรุ่นนี้นะเช่ามา200 องค์นะ200 องค์ขายได้50 องค์อีก150 องค์เก็บไว้ก่อนนะรุ่นนี้มาอีกแล้วขายได้นะไปเช่ามา200 องค์นะขายได้70 องค์เอ้ที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะก็เก็บกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านคิดดูแล้วกัน ไม่รถ10 ล้อได้ยังไงเรานะแล้วทุกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้หมด นะก็เป็นอย่างนี้หมดนั่นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ายังไงก็ต้องติด นะครับคนเป็นคนขายอ่ะยังไงก็ต้องมีนะอยู่ในโกดังอยู่แล้วต้องเก็บอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกนะไปตัดมาแล้วขายหมดตัดมาแล้วขายหมดอ่ะนะมันต้องเหลืออยู่แล้วนะเหลืออยู่แล้วเราก็นะแล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือกันเป็นลังเพราะว่าเขาอยากจะได้ของแถมแล้วเขาก็ไม่อยากจะแยกด้วยนะบางคนน่ะนะจะไปบอกว่าไปเอา20 องค์ไปเอา5 องค์ก็กระไรอยู่เขายกลังกันก็ยกกับเขาด้วยไงนะเขายกลังก็เอากับเขาด้วยจะไปบอกเหรอว่าโอ้ขอสัก5 องค์เถอะขอสัก10 องค์เถอะนะก็เลยต้องยกลังกับเขาเขาบอกว่าโอ้โหแรงพี่รุ่นนี้แรงโอ้โหดูเนี่ยเข้ามาขอยอดกับผมเต็มไปหมดเลยแรงพี่ไม่เอาเหรอเอาไว้สักวาง2 ลังนี่โอ้โหพี่ขายได้อยู่แล้วนะเอามาเรียบร้อยครับนะเอามาขายนะ20 องค์ผ่านไปนะ30 องค์ผ่านไป นะครับ ส่วนที่เหลือขายไม่ได้แล้วครับติดก็ยัดไว้ติดก็ยัดไว้นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดาของการซื้อขายฮะนะแต่เป็นพระ ไม่ใช่ของชำพระไม่ใช่ของที่หมดอายุยิ่งเก่าเนี่ยถ้าเรามีช่องทางมันก็ยังขายได้อยู่นะครับ